ครับผมสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ 1 ทุ่มครึ่ง ของวันที่ 20 เดือนกรกฎาคม 2567 ก็คือผมจะถ่ายคลิปขึ้นเขาช่องตะโกนะครับทุกคนทางหลวงหมายเลข 348 อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ก็คือผมจะบันทึกคลิปเนี่ย ถ่ายขึ้นเขาช่องตะโกในระยะทาง 3 กิโลมาเบิ่งว่าจะใส่เวลาจักนาที ตอนเนี้ย ปริมาณรถก็คือขาขึ้นนะแทบจะบ่มีรถเลยโล่งๆเลยนะทุกคนโล่งๆเลย ถ้าให้เบิ่ง ขาลงก็มีบ้าง นี่มาเบิ่งขาขึ้นมาที่นี่แทบจะบ่มีรถเลยอย่างเมื่อคืนคือเมื่อวานนะครับ ผมถ่ายคลิปขึ้นยาวๆมัน10 นาทีนะทุกคน มาเบิ่งว่าขึ้นมื้อเนี่ยโดยที่บ่มีรถ มื้อนี้นะทุกคนการจราจรต้องบอกว่าสาหัสสากรรจ์เจ้าหน้าที่นะเพิ่นมาเฮ็ด สายไฟซ่อมแซมหรือว่าเดินสายไฟอยู่ในเขาช่องตะโกได้ยินมาว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อกะเฮ็ดนะผมกะบ่เข้าใจว่าเพิ่นมาเฮ็ดในช่วงเทศกาลการเดินทางไปสิเฮ็ดหยังแต่ก็เอาในเมื่อเฮ็ดแล้วก็แจ้งมาเพื่อทราบเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่จะสัญจรมื้ออื่นก็จะมาเฮ็ดอีกแล้วก็อาจจะมีบ่แม่นอาจจะคือได้ปิดถนนแท้แน่นอนแล้วก็รถก็จะติดคือแบบมื้อนี้นะทุกคน แจ้งมาเพื่อทราบเนาะแต่ว่าเฮ็ดเสร็จภายใน2มื้อนี่ก็ดี ถ้า บ่เสร็จ <laughs> ก็แย่อยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวมื้อเดินทางกลับของท่านผู้ชมหรือพ่อแม่พี่น้องเนี่ยกลับไปเหตุการณ์เหตุงานเนี่ยมันจะหนักสาหัสคือกันนะเดี๋ยวผมจะรอถ่ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆในเขาช่องตะโกรายงานการจราจรในเขาช่องตะโกให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมแต่เวลานี้ 1 ทุ่มครึ่งนะฮะทุกคนแทบจะบ่มีรถเลยขับรถแบบวังเวงมากๆเลยทุกคน ผิวถนนก็บ่ค่อยดีแต่ทุกคนสังเกตนะโอ้โหวังเวงมากๆเลยด้านหลังผมก็บ่มีนะตอนนี้ด้านหลังผมก็บ่มีผ่านไปแล้วตาม เวลาของคลิปที่ผมถ่ายคลิปยาวๆนี่2 นาที ในเขาช่องตะโกเนี่ยระยะทาง3 กิโลมาเบิ่งว่าใช้เวลากี่นาทีขึ้นเขาช่องตะโก3 กิโลเมตร ทางหลวงหมายเลข348อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วรอยต่อระหว่างจังหวัดนะทุกคนตรงนี้คือเขต อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วเดี๋ยวจะข้ามเขตไปเป็นเขตอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะ จะมีรถสวนลงมาแค่บ่จักคันเลยท่านผู้ชมสังเกตบ่ นะขับขี่ กะระมัดระวังขอความร่วมมือพี่น้องทุกคนทุกท่านแหละที่ใส่รถใส่ถนนอย่าเปิดช่องจราจรพิเศษเองในช่วงเทศกาลเวลาเจอเปิดช่องจราจร ขอไปช่องจราจรพิเศษเองหมายถึง แล่นย้อนศรขึ้นไปว่าซั่นเถาะ มันจะเฮ็ดให้รถติด เพราะแล่นย้อนศรขึ้นมาอีกเลนหนึ่งเนี่ย รถขาลงมันลงบ่ได้ คนที่เปิดช่องจราจรพิเศษหรือย้อนศรขึ้นไป ต้องตีรถเข้ามาในขบวนเจ้าของคืน ก็คือต้องมาแทรกเพื่อร่วมทาง จะเฮ็ดให้รถติดหนักกว่าเก่าเลยนะ ขอความร่วมมือเนาะพี่น้องเนาะ ที่ใช้รถใช้ถนน เวลาผมโพสต์หรือผมถ่ายภาพถ่ายคลิปลงไปก็บ่พอใจ โทรมาต่อว่าจั่งซี้ก็มันเป็นสิ่งที่บ่ถูกต้อง คุณเคารพกฎจราจรก็บ่มีผู้ใดว่าหยัง บ่มีผู้ใดตำหนินะ อันนี้ฝากนะ มาเป็นห่วงเป็นใยจากเพจถนนไทยแลนด์นี่นะ ผ่านมาแล้ว 3 นาทีครึ่งนะครับ จากตรงจุดพักรถที่ผมถ่ายคลิปขึ้นมา ข้างหน้าของเราข้ามเขตเป็นจังหวัดบุรีรัมย์หรืออำเภอโนนดินแดงนี่ ข้ามเขตมาแล้วนี่ บริเวณนี้คือเขตอำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์นะทุกคน จากนี่ไปหาอำเภอละหานทราย ผมอ่านตามป้ายเนาะ 39 กิโล มาเบิ่งเอาจนฮอดจุดตรวจหนองเสม็ดก็แล้วกันว่าใช้เวลากี่นาที 3 นาที ผมว่าประมาณ 4 นาทีนะ เนี่ยแบบโล่งๆเลย 4 นาทีทุกคน ก๊อก 4 นาทีนะ ก็ประมาณนี้ ผมจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ขอให้ทุกคนทุกท่านขับขี่รถด้วยความระมัดระวัง เป็นห่วงเป็นใยจากเพจถนนไทยแลนด์ แน่ทั้งขาลงและขาขึ้นทั่วประเทศ ในอนาคตผมอาจจะได้ไปถ่ายบรรยากาศเทิงท้องถนนให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนี่ย ทั่วประเทศไทยแน่นอน สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ